แล้วครับฉายาที่ได้รับครับมดคันจังเป็นไงบ้างครับ
ก็ต้องขอบคุณนะคะพี่ๆสมาคมนักข่าวนะที่ยังเห็นมดอยู่นะคะที่ยังบอกว่าสนใจมดอยู่ค่ะก็ต้องขอบคุณละกันก็ไม่เป็นไรชิวๆ
ไม่เป็นไรนี่หมายถึงแบบน้อยใจหรือเปล่า
ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสค่ะไม่ซีเรียสรู้สึกโอเคมากกว่าที่แบบว่าเขายังสนใจเราอยู่นะ มีมากกว่าค่ะ
ตีความกับฉายานี้ยังไงครับ
ก็ไม่มี no comment ละกันค่ะ
แต่ดูตอนแรกคุณแม่ดูเครียดเครียดนิดนึงกับฉายา
ไม่ คิดอะไร แม่เขาก็ตกใจเขาบอกอุ๊ยแรงไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ไม่เป็นไรหรอกนะ
คุณแม่ว่าแรงตรงไหนครับ
อาจจะแรงเพราะว่าด้วยอายุของมดเนี่ยยังบอกว่ายังไม่เหมาะกับฉายานี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
มดก็รับได้
แล้วก็ไม่ได้รับฉายานี้แต่ว่าเราก็แบบโอเคไม่เป็นไร
แฟนรับได้ไหม
อีเนลแรงก็แรงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่เป็นไรหรอกก็โอเคแล้วแหละที่พี่ๆเขาอยากให้ความสนใจอยู่อะไรอย่างงี้
เห็นข่าวว่าไปเที่ยวดอยสุเทพด้วยกัน
ใช่ค่ะคุณแม่ก็ไปค่ะไปกันเยอะเลยค่ะ
ไปโชว์ความหวานกันถึงดอยสุเทพ
มดเข้าใจเป็นว่าอาจจะมีคนเห็นมดเดินกับพี่เนแล้วปากต่อปากแล้วด้วยความที่ว่าปากต่อปากเนี่ยข้อความมันก็จะเพิ่มขึ้น มดตีความอย่างนี้มากกว่าค่ะแต่ถามว่าทำอะไรไหมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นค่ะ
ถึงขั้นจุ๊บเจ๊บเลยที่เขาเมาส์กัน
วาย
จูบูจูบูอะไร
โหย ไม่นะ ไม่เลยเพราะว่า หนูก็แบบว่าเคยแบบเจออะไรแบบนี้มาแล้วอ่ะหนูคงไม่ทำซ้ำอีกอ่ะ
สรุปว่าอย่างนี้คือเรียกคำว่าแฟนได้แล้วใช่ไหมคะกับพี่คนนี้
ถามว่าได้ไหมที่จริงก็ได้ละค่ะแต่ว่าสำหรับตัวมดเองเนี่ย ขอใช้ระยะเวลาที่นานกว่านี้ก่อนดีกว่า
ตอนเท่าไหร่แล้วคะ
กี่เดือนแล้วคะ
ประมาณ5 เดือนแล้วค่ะ
กับแหวนวงนี้นะคะ
ซื้อแหวน นิ้วนางข้างซ้าย
แหวนนิ้วนางข้างซ้าย
เขาก็ซื้อมาให้แต่ว่าเขาไม่ได้กล่าวว่าจะให้มดใส่นิ้วนี้ แต่ด้วยความที่ว่าแหวนวงนี้เนี่ยใส่นิ้วอื่นไม่ได้แล้ว ก็เลยจำใจต้องใส่นิ้วนี้
ถือว่าแบบจองไว้ก่อนหรือเปล่าคะ
พี่จำใจเหรอจ๊ะ
พี่ที่เขาบอกว่าเอ้ยพี่จองนะอะไรเงี้ยมันก็บอกไม่ไปจองกับแม่แล้วกันเราไม่ เกี่ยวเราไม่รู้เรื่องแล้วจะไปขอแม่เองไม่รู้เราไม่เกี่ยวอะไรเงี้ย
เพชรนี่กี่กะรัตครับเนี่ย
โอ้ยหนูก็ไม่รู้ เขาซื้อให้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ถ้าไปจองกับแม่นี่ต้องวงใหญ่กว่านี้ไหมคะ
ขอใหญ่กว่านี้ค่ะ
เขาให้แหวนเราเราให้แหวนพี่เขาไหมคะ
ไม่ได้ให้ค่ะ
ยังไม่ให้อะไรเลยเหรอ
ไม่เพราะว่าคือเขาตีกลองไงเขาตีกลองคือมดเคยถามมาแล้วว่าเนี่ยเวลาตีกลองอย่างนี้ต้องใส่ไหมบอกเขาไม่ใส่แหวนไม่ใส่สร้อยนาฬิกาก็ไม่ใส่เวลาตีกลองอย่างเงี้ยเราก็แบบถ้าเราซื้อเนี่ยถ้าเกิดเขาไปวางเลยที่ไหนเนี่ยมันจะดีเหรออะไรเงี้ยถ้างั้นก็ไม่เป็นไรละกันก็ เอาให้หัวใจแทนละกัน
<laughs>